ชายชราคนอเมริกันวัย เจ็ดสิบแปด ปีคนหนึ่ง ที่ไม่เคยศรัทธาการเดินขบวน ไม่เคยเชื่อในคำขวัญ ไม่เคยอินกับคำว่าสันติภาพโลก กลับยืนร้องไห้อยู่ริมถนนในเมืองเล็ก ๆ แห่งหนึ่งของรัฐเวอร์จิเนีย และสิ่งที่ทำให้เขาน้ำตาไหล ไม่ใช่ข่าวสงคราม ไม่ใช่คำปราศรัยของนักการเมือง ไม่ใช่เพลงชาติที่บรรเลงกึกก้อง แต่เป็นภาพของพระในจีวรสีส้ม ที่เดินเท้าเปล่าอย่างเงียบงันผ่านหน้าเขาไปโดยไม่พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว ชายชราคนนั้นชื่อโทมัส เขาเป็นอดีตทหารผ่านศึกที่เคยผ่านสนามรบ เคยได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น เคยเห็นเพื่อนล้มลงข้างตัว และตลอดหลายสิบปีหลังกลับบ้าน เขาเรียนรู้ที่จะปิดหัวใจตัวเองให้แข็งพอจะอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เขาเลิกดูข่าวบางวัน เพราะมันทำให้เขาหงุดหงิด เขาเลิกถกเถียงเรื่องการเมือง เพราะรู้สึกว่ามันไม่เคยพาไปสู่ความเข้าใจ เขาไม่เชื่อในคำว่าเปลี่ยนโลกอีกต่อไป เพราะโลกดูเหมือนจะหมุนเร็วเกินกว่าความหวังเล็กๆ ของใครคนหนึ่งจะตามทันได้ แล้วเช้าวันหนึ่งที่อากาศหนาวเย็น เขาเห็นผู้คนยืนเรียงรายริมถนนอย่างเงียบๆ ไม่มีป้ายด่าทอ ไม่มีเสียงโห่ร้อง มีเพียงสายตาที่มองไปยังถนนเส้นยาวตรงหน้า เขาไม่ได้ตั้งใจจะหยุดดู เขาแค่พาสุนัขออกมาเดินเหมือนทุกวัน แต่บางอย่างทำให้เขาหยุดยืนอยู่ตรงนั้น และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เขาเห็นขบวนพระกำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆ เท้าเปล่าแตะพื้นถนนเย็นเฉียบ บางรูปมีผ้าพันแผล บางรูปดูเหนื่อยล้า แต่สีหน้ายังคงสงบ เขาไม่เข้าใจว่าทำไม ใครสักคนจะเลือกเดินข้ามประเทศมากกว่า สองพัน ไมล์ โดยไม่เรียกร้องอะไรตอบแทน เขาไม่เข้าใจว่าการเดินเงียบๆ จะเปลี่ยนอะไรได้ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกน และยิ่งเขาไม่เข้าใจมากขึ้นไปอีก เมื่อเขาพบว่าหัวใจของตัวเองกำลังสั่นไหวโดยไม่มีเหตุผลที่อธิบายได้ พระรูปหนึ่งหันมายิ้มให้เขาเพียงเสี้ยววินาที เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีคำถาม ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีการตัดสินว่าชายชราคนนี้เคยผ่านอะไรมาบ้าง หรือเคยทำอะไรในอดีต รอยยิ้มนั้นเรียบง่ายจนแทบไม่น่าเชื่อ และในความเรียบง่ายนั้นเอง โทมัสรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแตกออกจากด้านใน เหมือนน้ำแข็งที่เกาะตัวมานานกำลังละลาย เขาไม่เคยร้องไห้ในที่สาธารณะมานานหลายสิบปี แต่หยดน้ำตากลับไหลลงมาเงียบๆ ขณะที่ขบวนพระยังคงเดินต่อไปอย่างไม่รีบร้อน เขาถามตัวเองว่า เหตุใดภาพของคนแปลกหน้าที่ไม่พูดอะไรสักคำจึงสะเทือนใจเขาได้มากกว่าคำปราศัยยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เขาเคยได้ยิน เขาไม่ใช่ชาวพุทธ เขาเติบโตมาในครอบครัวคริสเตียนแบบดั้งเดิม และตลอดชีวิตเขาไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกเชื่อมโยงกับพระจากอีกซีกโลกหนึ่งได้ แต่เช้าวันนั้นเขากลับรู้สึกเหมือนกำลังเห็นบางสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตตัวเองมานานเหลือเกิน เขาไม่ได้เห็นการประท้วง เขาไม่ได้เห็นการเรียกร้อง เขาเห็นเพียงการเดินอย่างมีสติ และความเงียบที่ไม่กดดันใครให้เลือกข้าง และนั่นเองที่ทำให้เขาสับสนที่สุด เพราะเขาไม่รู้ว่าทำไม สิ่งที่ไม่มีเสียง กลับดังสะเทือนหัวใจเขามากกว่าสิ่งใดทั้งหมดในโลกที่เขาคุ้นเคย โทมัสกลับบ้านในวันนั้นด้วยความรู้สึกที่เขาอธิบายไม่ถูก เขาไม่ได้กลายเป็นคนใหม่ทันที ไม่ได้ตัดสินใจเปลี่ยนศาสนา ไม่ได้ประกาศว่าจะเดินตามพระไปจนถึง Washington DC แต่ภาพเท้าเปล่าบนถนนเย็นเฉียบ ยังคงติดอยู่ในหัวเขาอย่างชัดเจนเกินกว่าจะลืมได้ เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิมข้างหน้าต่าง มองออกไปยังสนามหญ้าที่เขาตัดเองทุกสัปดาห์ ชีวิตของเขาเรียบง่ายและเป็นระบบ ตื่นเช้า กาแฟดำหนึ่งแก้ว ข่าวเช้า เสียงบ่นเบาๆกับหน้าจอทีวี แล้วพาสุนัขออกไปเดิน ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกวัน แต่เช้าวันนั้นมีบางอย่างแทรกเข้ามาในความซ้ำซากนั้น และมันไม่ยอมจากไปง่ายๆ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมานานว่า เหตุใดเขาจึงรู้สึกสะเทือนใจเพียงแค่เห็นคนเดิน เขาเคยเห็นขบวนพาเหรด เคยเห็นการประท้วง เคยเห็นการชุมนุมที่เต็มไปด้วยคำขวัญและป้ายผ้า แต่ไม่มีครั้งไหนที่เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกแตะเบาๆแบบนั้น คืนนั้นเขาเปิดโทรศัพท์ของหลานสาวที่เคยสอนให้เขาใช้โซเชียลมีเดีย เขาพิมพ์คำว่า Walk for Peace ลงไปอย่างลังเล และวิดีโอจำนวนมากก็ปรากฏขึ้น พระกลุ่มเดียวกันกำลังเดินผ่านรัฐแล้วรัฐเล่า ผู้คนออกมายืนเรียงรายริมถนน บางคนร้องไห้ บางคนยกมือพนม บางคนแค่ยืนเงียบๆเหมือนเขา เขาเห็นภาพเท้าที่แตกเป็นแผล ผ้าพันแผลที่พันรอบนิ้วเท้า เห็นสุนัขตัวหนึ่งเดินเคียงข้างพระ เหมือนเป็นสมาชิกของขบวน และเขาก็ยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่ ทำไมคนเหล่านี้จึงเลือกความยากลำบากโดยสมัครใจ ทำไมต้องเดินมากกว่า สองพัน ไมล์ในอากาศหนาว ผ่านเมืองเล็กเมืองใหญ่ ผ่านทั้งคนที่สนับสนุนและคนที่ไม่เข้าใจ ทั้งที่ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครให้รางวัล เขาเลื่อนดูต่อไปเรื่อยๆ เห็นผู้ว่าการเมืองออกมาประกาศต้อนรับ เห็นนายกเทศมนตรีมอบประกาศนียกิจคุณ เห็นบาทหลวงจากโบสถ์ต่างศาสนา ยืนร่วมสวดภาวนาเพื่อสันติภาพ เขาเห็นผู้คนต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ยืนอยู่บนถนนเส้นเดียวกันโดยไม่มีเสียงทะเลาะ และภาพเหล่านั้นทำให้คำถามในใจเขาหนักแน่นขึ้นกว่าเดิม ในอีกด้านหนึ่งของเมือง ผู้คนพูดถึงพระกลุ่มนี้ด้วยความตื้นตัน บางคนบอกว่าพวกเขาติดตามตั้งแต่วันแรกที่ออกเดินจากเท็กซัส บางคนขับรถหลายชั่วโมง เพื่อมารอแค่ไม่กี่นาทีที่ขบวนจะเดินผ่าน มีแม่คนหนึ่งพาลูกออกจากโรงเรียน เพื่อให้เห็นภาพนี้ด้วยตาตัวเอง เธอบอกว่าอยากให้ลูกจำได้ว่า ครั้งหนึ่งมีคนเดินเพื่อสันติภาพจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดถึงมันในห้องเรียน โทมัสอ่านคอมเมนต์เหล่านั้นอย่างเงียบๆ เขาไม่เคยคิดว่าคำว่าสันติภาพจะทำให้ผู้คนออกจากบ้านในอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์ได้มากขนาดนี้ โลกที่เขาเห็นผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทุกวัน เต็มไปด้วยการแบ่งฝักแบ่งพวก เต็มไปด้วยคำพูดที่คมกริบเหมือนมีด แต่บนถนนในวิดีโอเหล่านั้น กลับมีเพียงความเงียบที่ไม่กดดันใครให้โต้เถียง เขาเริ่มสงสัยว่า บางทีสิ่งที่ทำให้เขาน้ำตาไหล อาจไม่ใช่ตัวพระเอง แต่คือภาพของผู้คนที่ยืนอยู่ด้วยกันโดยไม่มีความเกลียดชัง เขาเห็นชายผิวขาวสูงอายุ ยืนข้างหญิงสาวผิวดำ เห็นครอบครัวมุสลิมยืนถัดจากครอบครัวคริสเตียน เห็นวัยรุ่นสวมฮู้ดกับคุณยายถือไม้เท้า ทุกคนกำลังมองไปในทิศทางเดียวกัน โดยไม่ต้องตะโกนใส่กัน โทมัสเริ่มตั้งคำถามลึกลงไปอีกว่า บางทีเขาอาจไม่ได้ร้องไห้เพราะพระเดินเท้าเปล่า แต่ร้องไห้เพราะได้เห็นภาพของความเป็นไปได้ที่เขาเคยเลิกเชื่อไปแล้ว เขาเคยคิดว่าความแตกแยกเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในสังคมใหม่ๆ แต่ภาพของถนนที่เต็มไปด้วยความสงบเงียบ กลับทำให้เขาไม่แน่ใจอีกต่อไป วันต่อมาเขาตัดสินใจออกไปยืนรออีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้แค่บังเอิญมา เขาตั้งใจมา เขายืนอยู่หลังกลุ่มคนหนุ่มสาวที่กำลังพูดคุยกันเบาๆเกี่ยวกับการตื่นตีสี่ของพระ การเดินวันละหลายไมล์โดยไม่บ่น เขาได้ยินใครบางคนพูดว่า ถ้าพวกเขาทำได้ ทำไมเราจะทำอะไรเล็กๆ เพื่อความสงบในบ้านตัวเองไม่ได้ ประโยคนั้นสะกิดใจเขาอย่างแรง เพราะบ้านของเขาเองก็เต็มไปด้วยความเงียบที่ไม่ใช่ความสงบ เขากับลูกชายไม่ได้คุยกันดีมาหลายปี หลังจากทะเลาะกันเรื่องการเมือง ความดื้อดึงของทั้งสองฝ่าย จึงทำให้โต๊ะอาหารในวัน Thanksgiving กลายเป็นสนามรบเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครยอมถอย เขาไม่เคยคิดเชื่อมโยงเรื่องนั้นกับคำว่าสันติภาพโลก แต่ขณะที่พระกำลังเดินผ่านอีกครั้ง เขากลับเริ่มมองเห็นว่า ความสงบอาจเริ่มต้นจากที่เล็กกว่านั้นมาก ขบวนยังคงเดินต่อไปอย่างไม่รีบร้อน พระบางรูปยกมือพนมตอบรับรอยยิ้มจากผู้คน บางรูปหลับตาเหมือนกำลังภาวนาไปพร้อมกับก้าวเท้า โทมัสยืนมองอย่างตั้งใจ คราวนี้เขาไม่ได้มองแค่ภาพภายนอก เขาพยายามฟังเสียงหัวใจตัวเอง เขารู้สึกถึงความเงียบที่ไม่อึดอัด เขารู้สึกถึงจังหวะลมหายใจที่ช้าลงโดยไม่รู้ตัว และในความสงบนั้นเอง คำถามที่ค้างคามาตลอดสองวันเริ่มชัดขึ้นว่า บางทีสันติภาพอาจไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้ประเทศเปลี่ยนก่อน แต่เป็นสิ่งที่คนธรรมดาอย่างเขาเลือกจะฝึกฝนในทุกวัน และยิ่งเขาคิดเช่นนั้น ความสงสัยก็ยิ่งลึกขึ้นไปอีกว่า หากการเดินเงียบๆของพระกลุ่มเล็กๆ สามารถทำให้ชายชราที่เคยหมดศรัทธาอย่างโทมัส ตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองได้ แล้วมันอาจกำลังทำอะไรกับหัวใจของผู้คนอีกนับพันที่ยืนอยู่ริมถนนเดียวกันนั้นด้วยเช่นกัน เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมภาพของพระที่เดินเงียบๆ จึงเขย่าหัวใจชายชราอย่างโทมัสได้ เราจำเป็นต้องมองลึกลงไปกว่าภาพภายนอกของการเดิน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นบนถนนสายยาวกว่า สองพัน ไมล์นั้น ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการปฏิบัติที่มีรากฐานทางจิตใจชัดเจน แนวคิดของ Walk for Peace ไม่ได้ตั้งอยู่บนการประท้วง ไม่ได้ตั้งอยู่บนการเรียกร้องสิทธิ หรือการต่อต้านใครบางคน หากแต่ตั้งอยู่บนหลักง่ายที่สุดและยากที่สุดในเวลาเดียวกัน นั่นคือ สันติภาพเริ่มต้นจากภายใน พระที่เดินไม่ได้ประกาศโทษใคร ไม่ได้ชี้นิ้วบอกว่าใครผิด แต่เลือกเดินเป็นตัวอย่างของการฝึกสติในทุกก้าวเท้า ทุกลมหายใจ การเดินจึงไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการฝึกใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ หลักคิดสำคัญที่พระผู้นำขบวนพูดซ้ำอยู่เสมอคือ ถ้าเราต้องการสันติภาพในโลก เราต้องเป็นสันติภาพก่อน หลายคนอาจฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยคสวยงามแต่เลื่อนลอย ทว่าหากพิจารณาอย่างเป็นเหตุเป็นผล มันคือหลักจิตวิทยาที่ตรงไปตรงมา เมื่อมนุษย์ตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยความโกรธ ความโกรธนั้นจะแพร่กระจายเป็นลูกโซ่ แต่หากตอบสนองด้วยความนิ่ง ความนิ่งก็มีพลังสะท้อนกลับเช่นกัน พระไม่ได้เดินเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างการเมืองในทันที แต่เดินเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนหยุดสักครู่ หยุดก่อนจะโต้ตอบ หยุดก่อนจะตัดสิน หยุดก่อนจะปล่อยอารมณ์พาไป เพราะช่วงวินาทีแห่งการหยุดนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของสติ โทมัสเริ่มเข้าใจเรื่องนี้เมื่อเขาฟังคลิปหนึ่งที่พระอธิบายเรื่องใจลิง จิตที่กระโดดไปมาไม่หยุดเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ จิตมนุษย์ส่วนใหญ่ถูกดึงไปด้วยข่าวร้าย ความกลัว ความโกรธ ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต จนแทบไม่มีเวลาหันกลับมาดูความรู้สึกของตนเอง การเดินจึงเป็นการฝึกทำสิ่งเดียวทีละอย่าง ก้าวหนึ่ง ลมหายใจหนึ่ง ไม่มีการทำหลายอย่างพร้อมกัน ไม่มีการเสพข้อมูลมากมายในเวลาเดียวกัน แนวคิดนี้เรียบง่าย แต่ท้าทายวิถีชีวิตสมัยใหม่ที่เราคุ้นชินกับความเร่งรีบ การตอบโต้ทันที และการตัดสินอย่างรวดเร็ว อีกประเด็นที่ชัดเจนคือการไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง แม้ในบางเมืองจะมีผู้ไม่เห็นด้วยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ หรือแม้กระทั่งประท้วง พระก็ยังคงเดินเงียบๆ ไม่โต้เถียง ไม่กล่าวร้ายกลับ แนวทางนี้สะท้อนหลักอหิงสา คือการไม่ทำร้ายทั้งทางกาย วาจา และใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยการตอบโต้แบบทันทีทันใดผ่านโซเชียลมีเดีย การเลือกไม่ตอบสนองอย่างฉับพลัน จึงเป็นการกระทำที่ทรงพลังอย่างประหลาด เพราะมันตัดวงจรของการยั่วยุ เมื่อไม่มีเชื้อไฟ ความขัดแย้งก็ยากจะลุลาม แนวคิดเรื่องอย่าปล่อยให้ใครมาทำลายวันของเรา ที่พระย้ำบ่อยๆ ก็มีพื้นฐานชัดเจนในแง่การจัดการอารมณ์ มนุษย์ไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งรอบตัวได้ แต่สามารถฝึกควบคุมปฏิกิริยาของตนเองได้ หากเราปล่อยให้คำพูดของคนอื่นกำหนดอารมณ์ทั้งวัน เท่ากับเรามอบอำนาจชีวิตให้ผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว การฝึกสติจึงไม่ใช่เรื่องลี้ลับ หากคือการตระหนักรู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร และเลือกตอบสนองอย่างมีสติ แทนการตอบสนองแบบอัตโนมัติ สิ่งที่ทำให้ Walk for Peace แตกต่างจากกิจกรรมอื่นคือ การเน้นการปฏิบัติจริงมากกว่าคำพูด พระไม่ได้แค่บรรยายเรื่องสันติภาพในห้องประชุม แต่แสดงให้เห็นผ่านความเหน็ดเหนื่อย เท้าที่เป็นแผล การตื่นตีสี่ทุกวัน และการเดินท่ามกลางอากาศหนาวจัด การกระทำเหล่านี้ส่งสารที่ชัดเจนว่า สันติภาพต้องอาศัยวินัย ต้องอาศัยความอดทน และต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ไม่ต่างจากการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพจิต
สำหรับโทมัส บริบททั้งหมดนี้ค่อยๆ เชื่อมโยงกับชีวิตส่วนตัวของเขา เขาเริ่มเห็นว่าความแตกแยกในครอบครัวไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่โตเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากปฏิกิริยาสะสมเล็กๆ หลายครั้ง การไม่ยอมฟัง การตอบโต้ทันที การยึดมั่นในความคิดตนเอง การเดินของพระจึงไม่ใช่แค่ภาพบนถนน แต่เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เขาเองสามารถฝึกได้ในบ้านของตน หลักคิดของ Walk for Peace ชัดเจนตรงไปตรงมา สันติภาพไม่ใช่ปลายทางไกลโพ้นในเมืองหลวง แต่เป็นท่าทีในทุกบทสนทนา เป็นวิธีที่เราฟังลูกหลาน เป็นวิธีที่เราตอบสนองต่อข่าวร้าย และเป็นวิธีที่เราพูดกับตัวเองในวันที่ใจอ่อนล้า เมื่อมองเช่นนี้ การที่ผู้คนหลายพันออกมายืนริมถนนจึงไม่ใช่เรื่องเหนือจริง พวกเขาไม่ได้มาดูปาฏิหาริย์ หากมาดูตัวอย่างที่จับต้องได้ของการฝึกใจ และในสังคมที่ความตึงเครียดกลายเป็นเรื่องปกติ การได้เห็นใครบางคนเลือกความสงบอย่างตั้งใจ จึงเป็นสิ่งที่ปลุกความหวังขึ้นมาใหม่ บริบททั้งหมดนี้ทำให้ชัดเจนว่า Walk for Peace ไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยการบังคับ แต่ด้วยการเชื้อเชิญ เชื้อเชิญให้ผู้คนหยุด หายใจ และเริ่มต้นจากสิ่งเล็กที่สุดที่พวกเขาควบคุมได้ นั่นคือใจของตนเอง แต่ถ้าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวคิดสวยงาม แล้วทำไมชายชราคนหนึ่ง ถึงยืนร้องไห้ริมถนนในเช้าวันหนาวจัด ทั้งที่เขาไม่ใช่ชาวพุทธ ไม่เคยสนใจการทำสมาธิ และแทบไม่เคยพูดคำว่าสติในชีวิตประจำวันเลย คำถามนี้ต่างหากที่ทำให้เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่หลักคิด แต่กลับพาเราย้อนกลับไปยังภาพแรก ภาพของโทมัสที่มือสั่นเล็กน้อย ขณะถอดหมวกทักทายพระที่เดินผ่านหน้าเขาอย่างเงียบงัน
ในจังหวะสั้นๆนั้น ไม่มีบทเทศน์ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีคำอธิบายยาวเหยียด มีเพียงเสียงรองเท้ากระทบถนน และลมหายใจที่ขาวเป็นไอในอากาศเย็นจัด แล้วทำไมภาพธรรมดานี้จึงกระแทกใจเขาแรงกว่าข่าวใด ๆ ที่เขาเคยดู โทมัสเคยผ่านสงครามข่าวสาร เคยผ่านการโต้วาทีทางการเมือง เคยอยู่ในยุคที่ประเทศแตกแยกจนโต๊ะอาหารค่ำกลายเป็นสนามรบย่อมๆ เขาคิดว่าตัวเองแข็งแรงพอที่จะไม่สะเทือนง่าย ๆ อีกแล้ว แต่เมื่อเห็นพระเดินผ่านด้วยใบหน้าสงบ แม้เท้าจะเต็มไปด้วยแผล เขากลับรู้สึกเหมือนบางอย่างในอกที่แข็งกร้าวมานานเริ่มอ่อนตัวลง เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะสงสาร แต่ร้องไห้เพราะตระหนักว่าในโลกที่ทุกคนพยายามพูดให้ดังขึ้น กลับมีคนกลุ่มหนึ่งเลือกเงียบให้ลึกลง และความเงียบนั้นกลับดังยิ่งกว่าคำตะโกนใดๆ เขาย้อนคิดถึงวันที่เขาทะเลาะกับลูกชายครั้งสุดท้าย เสียงของเขาแข็งกร้าว คำพูดของเขาเต็มไปด้วยการตัดสิน เขาแน่ใจว่าเขาถูก แต่วันนี้เมื่อเห็นพระที่ไม่ตอบโต้แม้ถูกวิจารณ์ เขาเริ่มตั้งคำถามกับความถูกของตัวเอง ถ้าการไม่ตอบโต้สามารถหยุดวงจรความรุนแรงได้ แล้วเหตุใดเขาจึงเลือกตอบโต้เสมอมา ถ้าการก้าวช้าลงหนึ่งก้าวสามารถเปลี่ยนบรรยากาศทั้งถนนได้ แล้วเหตุใดเขาจึงรีบร้อนทุกครั้งที่ถูกกระทบใจ ผู้คนรอบตัวเขาต่างพูดถึงความหวัง บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนได้หายใจเต็มปอดครั้งแรกในรอบหลายเดือน บางคนบอกว่าเพียงเห็นพระเดินผ่าน ก็เหมือนได้รับพลังบางอย่างโดยไม่ต้องพูดกันแม้แต่คำเดียว คำพูดเหล่านั้นวนอยู่ในหัวโทมัส และเขาเริ่มเข้าใจว่า ความหวังไม่จำเป็นต้องมาจากคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ แต่อาจมาจากตัวอย่างเล็กๆ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า มนุษย์ยังสามารถเลือกความอ่อนโยนได้แม้โลกจะหยาบกระด้างเพียงใด แล้วคำถามสำคัญก็ผุดขึ้นในใจเขา ถ้าพระสามารถเดินกว่า สองพัน ไมล์เพื่อเตือนผู้คนให้กลับมาหายใจ ทำไมเขาจะเดินข้ามห้องไปหาลูกชายไม่ได้ ถ้าพระสามารถยืนหยัดท่ามกลางความหนาวและคำวิจารณ์ ทำไมเขาจะอดทนกับความเห็นต่างในบ้านตัวเองไม่ได้ คำถามเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกผิด หากทำให้เขารู้สึกมีทางเลือก ทางเลือกที่จะเริ่มใหม่แม้อายุจะล่วงเลยมามากแล้ว ภาพของพระที่เดินผ่านไปไกลแล้ว แต่โทมัสก็ยังยืนอยู่ที่เดิม เขารู้ว่าการเดินของพระอาจสิ้นสุดที่เมืองหลวง แต่การเดินของเขาเพิ่งเริ่มต้น เขาไม่ได้ต้องเดินข้ามรัฐ ไม่ต้องเดินข้ามประเทศ เขาเพียงต้องเดินข้ามอัตตาของตนเอง เดินข้ามความดื้อดึง เดินข้ามความกลัวที่จะขอโทษ และในความคิดนั้นเอง น้ำตาที่เคยไหลเพราะความสะเทือนใจ กลับกลายเป็นน้ำตาที่ไหลเพราะความตั้งใจใหม่
เรื่องราวจึงไม่ได้อยู่ที่จำนวนไมล์ที่พระเดิน แต่อยู่ที่ระยะทางภายในใจคนที่เห็น
การเดินของพระเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้แต่ละคนเห็นตัวเองชัดขึ้น และเมื่อโทมัสมองเห็นภาพตัวเองในกระจกนั้น เขาไม่อยากเป็นชายชราที่จบชีวิตด้วยความเงียบงันและความค้างคาอีกต่อไป เขาอยากเป็นชายชราที่เลือกสันติภาพ แม้มันจะเริ่มจากคำง่ายๆ เพียงคำเดียวว่า ขอโทษ ดังนั้นคำถามจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าการเดินครั้งนี้จะเปลี่ยนประเทศได้หรือไม่ แต่อยู่ที่ว่ามันเปลี่ยนหัวใจใครสักคนได้หรือเปล่า และถ้ามันเปลี่ยนหัวใจชายชราคนหนึ่งที่เคยแข็งกร้าวมาทั้งชีวิตได้ บางทีการเดินเงียบๆบนถนนหนาวเย็นนั้น อาจทรงพลังยิ่งกว่าที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรก และบางทีเรื่องราวที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง บทสรุปของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือ ไม่ได้อยู่ที่ประกาศเกียรติคุณจากนายกเทศมนตรี หรือจำนวนวันที่พระเดินข้ามรัฐมาไกลแค่ไหน บทสรุปอยู่ที่ชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเคยเชื่อว่าโลกเปลี่ยนยาก และตัวเขาเองก็เปลี่ยนไม่ได้อีกแล้ว แต่ในเช้าวันนั้นเมื่อเขาเห็นพระเดินผ่านอย่างเงียบงัน เขาเข้าใจบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจมาตลอดชีวิต นั่นคือ สันติภาพไม่ใช่สิ่งที่รอให้ใครนำมาให้ แต่มันคือการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน โทมัสไม่ได้กลับบ้านแล้วกลายเป็นคนใหม่ในทันที เขาไม่ได้ลอยตัวเหนือความโกรธหรือความคับข้องใจในพริบตาเดียว สิ่งที่เปลี่ยนคือความตั้งใจ เขาเริ่มต้นจากสิ่งเล็กที่สุด เช้าวันถัดมา เขาไม่เปิดโทรทัศน์ทันทีที่ตื่น เขานั่งเงียบๆฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขานึกถึงคำที่ได้ยินริมถนน วันนี้จะเป็นวันที่สงบของฉัน และเขาลองพูดมันกับตัวเองช้าๆหนึ่งครั้ง เขาพบว่าการพูดเพียงประโยคเดียวด้วยความตั้งใจทำให้ทิศทางของวันนั้นต่างออกไปอย่างประหลาด บทเรียนแรกที่เขาได้คือ การหยุดก่อนตอบสนอง เมื่อมีข้อความจากลูกชายที่เขาไม่เห็นด้วย เขาไม่รีบพิมพ์ตอบทันที เขาวางโทรศัพท์ลง หายใจลึกๆสามครั้ง เขาถามตัวเองว่าเขาอยากชนะหรืออยากรักษาความสัมพันธ์ คำถามนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพราะมันทำให้เขาเห็นว่า ในอดีตเขาเลือกชนะบ่อยกว่าที่จะเลือกเข้าใจ และทุกครั้งที่เขาชนะ เขากลับสูญเสียบางอย่างที่ใหญ่กว่าเสมอ บทเรียนที่สองคือ การทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เขาไม่ได้เดินเป็นไมล์ๆเหมือนพระ แต่เขาเริ่มเดินรอบบ้านทุกเช้าโดยไม่ฟังข่าว ไม่ฟังเสียงวิจารณ์ในหัว เขาเพียงก้าวทีละก้าว รับรู้การสัมผัสของเท้ากับพื้น เขาพบว่าความคิดที่เคยวุ่นวายค่อยๆช้าลง และในพื้นที่ว่างนั้น เขาเริ่มเห็นความกลัวของตัวเองชัดขึ้น เขาไม่ได้โกรธโลกเพราะโลกเลวร้าย แต่เพราะเขากลัวจะถูกทิ้ง กลัวจะไม่ถูกรับฟัง และเมื่อเขาเห็นความกลัวนั้น เขาเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น บทเรียนที่ สาม คือ การเริ่มจากบ้านก่อนโลก พระสอนว่าอย่ากังวลโลกทั้งใบ หากบ้านของเรายังเต็มไปด้วยความตึงเครียด โทมัสจึงเลือกโทรหาลูกชาย ไม่ใช่เพื่อถกเถียง แต่เพื่อฟัง เขาพูดเพียงว่า พ่ออยากเข้าใจมากขึ้น ประโยคสั้นๆนี้ทำให้ความเงียบปลายสายเปลี่ยนคุณภาพไป และแม้ความเห็นจะยังต่างกัน แต่โทมัสรู้สึกว่ามีสะพานเล็กๆ ถูกวางลงระหว่างเขากับลูกแล้ว สะพานที่ไม่ได้สร้างจากการเอาชนะ แต่สร้างจากความตั้งใจจะไม่ทำร้ายกันอีกต่อไป บทเรียนที่ สี่ คือ การไม่ตกเป็นเหยื่อของปฏิกิริยา เขานึกถึงคำที่ได้ยินว่า คนที่ยั่วเราจะหัวเราะเมื่อเราโต้ตอบ เขาเริ่มสังเกตว่าหลายครั้งในอดีต เขาปล่อยให้คำพูดของคนอื่นกำหนดอารมณ์ของตัวเอง และเมื่อเขาหยุดตอบสนองทันที เขากลับรู้สึกมีพลังมากกว่าเดิม เพราะพลังที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุมคนอื่น แต่คือการดูแลใจตัวเองได้ บทเรียนที่ ห้า คือ การให้อภัยตัวเอง ก่อนที่เขาจะขอโทษลูกชายได้ เขาต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นมนุษย์ที่พลาดได้ เขาเคยนอนคิดถึงความผิดพลาดในอดีตจนหลับยาก แต่คืนนั้นเขาลองพูดกับตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดเท่าที่รู้ในเวลานั้น ประโยคนี้ไม่ได้ลบอดีต แต่ทำให้อดีตไม่กัดกินปัจจุบัน และเมื่อเขาให้อภัยตัวเองได้ เขาก็พร้อมจะให้อภัยคนอื่นมากขึ้น สุดท้ายแล้วสิ่งที่ Walk for Peace เปลี่ยนในชีวิตเขา ไม่ใช่ความเชื่อทางศาสนา ไม่ใช่อัตลักษณ์ทางการเมือง แต่คือทิศทางของหัวใจ เขาเข้าใจว่าการเดินของพระไม่ได้จบเมื่อถึงเมืองหลวง เพราะการเดินที่แท้จริงคือการเดินภายในของแต่ละคน และถ้าทุกคนเดินภายในตัวเองเพียงก้าวเดียว โลกภายนอกก็อาจขยับตามไปทีละก้าวเช่นกัน ชายชราที่เคยคิดว่าตัวเองสายเกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลง วันนี้กลายเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้า เขาอาจไม่ได้เปลี่ยนประเทศ แต่เขาเปลี่ยนบ้านของตัวเอง และบางครั้งนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าที่เรามองเห็น เพราะสันติภาพไม่ใช่เป้าหมายไกลโพ้น มันคือการเลือกในทุกลมหายใจ ว่าเราจะตอบสนองด้วยความโกรธ หรือด้วยความเข้าใจ และเมื่อชายชราคนหนึ่งเลือกความเข้าใจ โลกใบเล็กของเขาก็เริ่มสงบลง และจากโลกใบเล็กๆนั้น คลื่นของความสงบก็พร้อมจะขยายออกไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด ถ้าเรื่องของชายชราคนนี้แตะหัวใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนั้นหายไป เหมือนคลิปอื่นๆ ที่เราเลื่อนผ่านไปในแต่ละวัน กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวของผู้คนธรรมดา ที่กำลังเปลี่ยนโลกด้วยก้าวเล็กๆ ของตัวเอง กดไลค์เพื่อส่งสัญญาณให้เราได้รู้ว่า เนื้อหาแบบนี้มีความหมายสำหรับคุณ และช่วยแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก หรือเพื่อนที่กำลังเหนื่อยล้าได้เห็นว่า สันติภาพเริ่มต้นได้จากภายในจริง ๆ ในตอนถัดไปเราจะพาคุณไปพบอีกหนึ่งเรื่องจริงจากเส้นทาง Walk for Peace ที่อาจทำให้คุณมองชีวิตต่างออกไปอีกครั้ง และบางทีอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเริ่มต้นวันที่สงบของฉันตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลย